ค่ะวันนี้นะคะก็จะพูดเกี่ยวกับการทำ MapLayout นะคะ เริ่มต้นนะคะเราก็มาเปิดโปรแกรม ArcMap กันก่อนนะคะ และใส่ข้อมูลที่เรา digitize ไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะมาทางด้านล่างซ้ายมือค่ะ เลือก Layout View นะคะ ใส่กรอบนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกขวาที่ Road แล้วเลือก Zoom to Layer นะคะ เลือก Zoom เพื่อให้ภาพอยู่ในขอบเขตของถนนนะคะ จากนั้นกดย่อค่ะ เพื่อให้ด้านล่างมีพื้นที่ว่างนะคะสำหรับใส่ข้อมูลต่างๆค่ะ ว่ะแม่ง กด Zoom in Zoom out นะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีขนาดเท่ากับกรอบภายในนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาใส่สัญลักษณ์กันนะคะ โดยไปที่ Insert ค่ะ เลือก North Arrow นะคะ เราจะใส่สัญลักษณ์ของเข็มทิศนะคะ ก็เลือกแบบเอาเลยค่ะว่าชอบแบบไหน จากนั้นค่ะนำมาวางทางด้านซ้ายมือบนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ scale bar ค่ะ มาที่ Insert ค่ะ เลือก Scale bar ค่ะ เลือกสัญลักษณ์ของ scale bar เลยนะคะ จากนั้นดับเบิลคลิกตรงกรอบฟ้าๆค่ะ เลือกฟอนต์นะคะ เลือกเป็น Courier New ค่ะ เลือกใส่สัก 14 นะคะ แล้วเลือก Scale and Unit นะคะ มาที่ Unit ค่ะ เลือกเมตรนะคะ หน่วย จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำการใส่ข้อมูลนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะคะ โดยคลิกซ้าย1ทีค่ะ Circle นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวงเวียนค่ะ Road นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นถนนค่ะ Water นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นแหล่งน้ำค่ะ Building นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นอาคารและสิ่งปลูกสร้างค่ะ Boundary นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นขอบเขตมหาลัยค่ะ ชนตำนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นขอบเขตตำบลค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่ Insert ค่ะ เลือก Legend ค่ะ Legend หน้านี้นะคะก็คือปรับเปลี่ยนชั้นข้อมูลขึ้นลงตามลำดับได้ตามต้องการเลยนะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ ขึ้นหน้า Legend Title นะคะ ให้เปลี่ยนลบคำว่า Legend ออกนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ จากนั้นนะคะกด Next ค่ะ มาที่ Legend Frame นะคะ จะเป็นการเลือกกรอบที่ใส่ข้อมูลค่ะ โดยเราจะมาเลือกที่ Border นะคะ เลือก 1.5 แล้วกันนะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ Finish ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการใส่ข้อมูลอีกนะคะ โดยไปที่ Insert ค่ะ เลือก Data Frame ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะก๊อปขอบเขตนะคะ แล้วก็ขอบเขตตำบลค่ะ กด Ctrl V ค่ะ ก๊อปขอบเขตมหาลัยค่ะ จากนั้นนะคะทำการซูมค่ะ เราจะเปลี่ยนขอบเขตตำบลให้เป็นสีขาวนะคะ เพื่อง่ายต่อการมองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาใช้เครื่องมืออุปกรณ์นะคะที่ชื่อว่า Draw ค่ะ โดยมาที่ Customize ค่ะ Toolbar ค่ะ และเลือก Draw ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Rectangle นะคะ โดยมาวาดตรงนี้ค่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นค่ะคลิกขวา เลือก Property ค่ะ มา Symbol ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อมานะคะมาที่ Insert ค่ะ เลือก Tag ค่ะ ดับเบิลคลิกนะคะ ทำการพิมพ์ข้อมูลค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการใส่รูปสัญลักษณ์ของมหาลัยค่ะ ไปที่ Insert ค่ะ เลือก Picture ค่ะ เลือกรูปมาค่ะ นำมาใส่ จากนั้นนะคะ เราจะมาคลิกขวานี่ คลิกขวาค่ะ Property ค่ะ จากนั้นเลือก Grid และเลือก New Grid ค่ะ เลือกช่อง Measure Grid นะคะ จากนั้นกด Next ค่ะ กด Tick Mark and Label หรือจะเป็น Label Only ก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Grid and Label ก็ได้ค่ะ ในที่นี้เลือก Tick Mark and Label ค่ะ กด Next ค่ะ กด Next ค่ะ กด Finish ค่ะ กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับการทำ MapLayout ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ